ผมจะรอเปิดคลิปตอนตีสี่เป๊ะ ไม่งั้นผมก็จะไม่แคสเกม สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ตีสี่สวัสดีครับวันนี้พี่จะมารีวิวบาเลตแน่นอนว่าปืนบาเรตเนี่ยถ้าได้ยินคำว่าบาเรตเนี่ยเราก็จะนึกถึง พี บี ใช่ไหม แต่แน่นอนว่า พี บี เนี่ยมันโคตรจะแรงโคตรจะแม่นโคตรจะโกงแล้วก็ไม่มีขายด้วยนะครับซึ่งในตอนนี้ จี เอ็ม ก็ได้เอาปืนโปรดเข้ามาใน Free Fire จนได้ครับมันก็เป็นปืนโปรดของพี่เองนะครับก็ต้องบอกเลยว่าถ้ามาอยู่ในมือพี่เนี่ย ไม่มีใครเอาพี่ลงสักคนนะพี่บอกเลยวันนี้เราก็จะได้หมดฟรีสไตล์นะครับเพราะว่า snipe ใหม่นี้รู้สึกว่ามันจะอยู่ในในไหนไม่รู้อะหาไม่เจอสักทีนะครับลง rank ก็ไม่เจอนะครับแต่ผมว่ามันน่าจะมีแต่ในโหมดฟรีสไตล์หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้นะถ้าน้องมีข้อมูลก็บอกพี่ด้วยนะครับ มานี่ปืน คิดถึงวันวานตอนเป็นเด็กกระป๋องเล่น พี บี อะครับถ้ามีบาเลตจับนี่โคตรเท่ครับพี่ต้องไปวิ่งตามเก็บแบบตามเก็บจากคนที่มีบาเลตอะครับเก็บศพเก็บซากอะครับผม เหมือนเด็กเหลือขอเลยครับในวันนี้เราก็จะเล่นบาเลตสองกระบอกคู่เลยนะครับในโหมดฟรีสไตล์นะครับแน่นอนว่าตอนนี้ตีสี่นะครับในโหมดฟรีสไตล์ก็จะมีแต่เราบรรดาเทพที่มาฝึกฝีมือหรือว่ามาซ้อมการดึงหัวนั่นเองซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในนั้นที่จะมาฝึกนะครับโอเคเราก็ซื้อยาเลยละกัน Let's go เอามันเห็นกูได้ไงวะ สาพังตัว กูเล่นเหี้ยอะไรวะเนี่ย ตายหนึ่ง อย่าเห็นอย่าเห็นอย่าเห็น ตายสอง ตายสามตายสาม อุ้ย เล่นดีๆแล้วใช่ไหมมาครับเรามาลองกันนะครับสอบเล็ด เอาไม่โดนนะเฮ้ย อันนี้มันซุ่มจังวะมึงคิดว่ามึงเฟี้ยวอ่ะมึงอยากโดนซองพริกที่คอหัวปะอุ้ย เจ็บตายโอ้ย ไม่แรงนะ กูจะทำเพื่อทำไมมันทั้งที่มันไม่แรงนะฮะ โอ้เยอะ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 อ้าวอ้าวฟัก มันไล่สังหารผมมันไล่สังหารผมมันลุมผมคนเดียวเลย อะไรกระสุนไม่ออกไหลโง่เอ้ยยิงโคตรช้าเลยยิงช้ามากนะครับรู้สึกว่าโหกว่ามันกระสุนจะออกเนี่ยหรือว่าผมไม่ชินวะ เพราะผมเล่นแต่ลูกซองไง ตาย ตายหนึ่ง เอ้ยโอเคสวยนึกว่าจะไม่โดนสละคือของแต่งนี้บอกได้ได้เลยนะครับใส่ได้แค่จุกนะครับใส่ได้แค่ปลายกระบอกปืนนะครับพวกแมกกาซีนแมกกาซีนนี่ใส่ไม่ได้นะครับ โอ้ย headshot motherfucker พี่ตะขบเข้าหัวครับทุกคนดูดิแต่ว่า step เมาส์ใหม่พี่นี่มันยิง snipe ค่อนข้างยากนะครับยิงได้แต่ต้องระยะแบบใกล้ๆอะครับ นี่มันช้าจังวะเอาไม่ตายอะเอาเอากูเจอโปรเหรอเนี่ย แล้วข้อดีของปืนนี้นะครับยิงทะลุ ice wall นะครับ โอ้โห ice wall แตกเลย โอ้ คือยิงสองเม็ด ice wall แตกเลยนะครับแบบ ice wall แบบเจาะ ice wall โคตรแรงนะครับบอกกันตรง ตายขอ quickscope หัวแบบหล่อๆสักสักทีได้ไหม เอ้ยแม่งกูอัดคลิปอยู่ไม่ได้แหกตาดูเลยน้อยไก่น้อย ขอหัวหน่อยไม่ได้เลยไม่ขอไฮไลท์หน่อยไม่ได้เลยเหรอครับพี่ โอ้ยโหนูเนียมากอย่างที่ผมบอกครับช่วงดึกแม่งมีแต่เทพฝีมือที่มาฝึกฝีมือ ตายหนึ่ง มึงไม่กระสุนไม่ออกอะเปิดแต่มันยิงช้าจังวะกูหงิดว่ะ นี่ หัวควิสคอมหัวทำไม แปลกปะ ไม่น่าแปลกนะเพราะทำบ่อยแล้วอืมทำติดทุกทุกหัวครับ เอาโอ้โหนึกว่าหัวแม่ง เล็งหัวโดนตัวได้ไงงง ว่ากูจะตายเพราะมัวแต่เล็งหัวนี่แหละชิบหายยิงตัวแม่งก็คงตายไปแล้ว เฮ้ยนี่กระสุนไม่ออก เฮ้ยทำไมกระสุนบาเลตมันออกช้าจังอ่ะหรือว่าเอดับก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้ววะ ตายหนึ่งเป็นไงครับสไนชนะลูกซองคิดเอา อืมตุยเข้าไป โอ้สิบสามคิวอ่ะจะไฮไลท์แล้วว่ะเฮ้ยไม่ไฮไลท์ฟรีสไตล์ทำไมอ่ะกระดัง มันช้าสำหรับผมมากเลยอ่ะผมไม่ได้เล่นนานว่ะมันดูไม่ทันใจผมเลยอ่ะอาเดียบอล เล็งหัวไม่เข้าหัวเจริญพร ไอ้กูจะแตกไปแล้วแม่ง กูจะปั๊มยาทำไมวะเนี่ยอ่ะยิงกูเลยอ่ะ เออ ตะ เพื่ออะไรวะฮะเพื่ออะไรวะเพื่ออะไรวะตุ๋ยเพื่ออะไรวะโหยังมีรถด้วยแน่นอนว่าพี่ตายอัปเดตใหม่นะครับก็จะมีไอ้วอลมาด้วยแต่ว่าไม่รู้อยู่ตรงไหนเหมือนกัน อะไรวะนะมันเล่นอะไรกันวะตรงนั้นอะ อะไรกันวะมันทำอะไรกันอ่ะอ้าวนี่ทำอะไรอ่ะนี่อย่างหัวแตกไปดิ ผมงงตรงนั้นมันทำอะไรกันอ่ะ โอ้ย นี่จะตุยหลังพี่อะครับพอดีมือพี่มันไวกว่านะน้อง โอ้วะ ไม่ได้ตุยนะครับตะกี้ซึ่งซึ่งหน้าเลย โอ้ยชิบหาย อันนี้ซึ่งซึ่งหน้ากูแพ้ของจริงเลย ดูดิเมาส์เมาส์มันสั่นอ่ะมันยิงยาก ตาย โอ้โอ้ชิบหายละ โอ้ผมต้องหาที่ซุ่มแล้วว่ะสไนไม่เหมาะกับระยะ หัวดิวะ เชี่ยแล้ว ตายสวยเบิ้ลเลยกูจะแตกกูจะแตกกูจะแตก มันเล่นอะไรกันวะน่ะ เฮ้ยมันไม่ตายวะน่ะสองนัดแล้วน่ะ damage ร้อยยี่สิบสามผมถือว่าเบานะ เอดับแรงกว่า โอ้โหเหี้ย อะไรวะมันยิงมันไม่ตายวะน่ะ อ้าวมันยิงกูเจ็บด้วย ฮะ quickscope เข้าหัวไม่แตกเอาเลือดไม่ลดด้วยเฮ้ยบอกป่าวะ อ๋อลุมต่อยกู อือมาดิมาดิ เอามาแล้วมาต่อยกูได้ไงเอ้า เฮ้ยอะไรอะมันโปรหรือเปล่าอ่ะ เนี่ย เนี่ยไม่ตาย what the fuck แต่มันยิงกูตายนี่คืออะไรครับเจม นนงง เนี่ยไม่ตายสองนัดไม่ตาย โอ้ยี่สิบคิวเป็นไงพี่บอกแล้วฝีมือพี่มันระดับประการพี่ไม่ก็แย่จับหรอกครับบาเลตอ่ะ <laughs> ยี่สิบคิวนะครับคือต้องเทพเท่านั้นนะครับถึงจะทำได้เนี่ย ดันมาอย่างกูมีลูกซองไอ้ชิบหาย โอ้ดูดิมันวิ่งมันวิ่งไอ้นี่กันเลยอ่ะมันยิงไม่ตายด้วยแต่มันยิงผมได้อ่ะดูดิ โอ้ อืมเจริญ พอไอสัตว์ไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวเราลองไปเล่น แอล หนึ่ง หนึ่ง บ้างดีกว่านะครับ แอล หนึ่ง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  หรืออะไรคือ เอ ดับเบิลยู พี นั่นเองนะครับเพราะว่าผมได้ทำการสุ่ม skin มาเป็นเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับเราลอง test ว่ามันจะดีแล้วอยู่ไหนวะเนี่ยโอเคซึ่งข้อดีของ เอ ดับเบิลยู เนี่ยแน่นอนว่ามันดีกว่าบาเรตนะครับบาเรตข้อดีก็แบบมันเป็นต้องเป็นต้องเล่นสายยิงรถกับยิง ice wall นะครับผมว่ามันยิงทะลุ ice wall แล้วก็เจาะ ice wall แตกค่อนข้างเร็วนะครับ ผมชอบอันนี้ตรงนี้แหละมาใส่แม็กได้ ของแต่งมีปะของแต่ง snipe เอ้ย อะไรอ่ะ snipe ใส่ของแต่งได้ด้วยเหรอวะรู้เนี่ยมันช่วยอะไรอ่ะกระสุนเจาะเกราะทำ damage แรงขึ้นแม้ศัตรูจะสวมเกราะอยู่อ๋อจะใช้ในโหมดฟรีสไตล์ไม่น่าจะเกิดประโยชน์นะครับเพราะว่าเอ่อพวกมันไม่ได้มีเกราะกันนะ ครับรอบนี้ไปพร้อมกล่อง โอ้โหแม่งไม่เนียนเลยเนียนปะวะไม่เนียนเปลี่ยนโอเคถังปาแล้วผมงงไงพวกนั้นมันโปรหรือมัน bug หรืออะไรวะแม่งมันทำให้กู แอ๊บ เนียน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  นิ่งๆนะนิ่งๆนะ อย่าบอกใครอย่าบอกใคร นิ่งๆดิสัตว์เอ้ยขอหัวหน่อย ผมมึงไม่นิ่งเลยเนาะเหมือนมึงเก่งอะตายห่าโธ่กูก็เล็งมึงตั้งนานเล็งเป็นชั่วโมงเลย กูจะเปิดหัวกูจะไม่ยิงใครกูต้องยิงหัวเท่านั้น โอ้โหร้อยห้าสิบเป็นไงโคตรแรงแต่ไม่เข้าหัวกูเล็งหัวแต่ไม่เข้าหัวงงเหมือนกันสับสนมาละ มันหาไม่ผมมันมันมันหาผมไม่เจออู้ damage สามร้อยดูดิคือมันดีกว่าเยอะผมว่านะ เอาไว้คือดีคนละแบบอะ เอ ดับเบิลยู ผมว่าไว้ยิงคนนะครับส่วนบาเรตมันก็ยิงคนก็ได้แหละแต่ ความแตกเลยแต่เน้นไปยิงรถยิงไอ้วอลดีกว่าเต้นใส่กูด้วย เนี่ยยิงมันไม่ตายคืออะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะมันทำได้ยังไงอ่ะงงอ่ะ เอาผมรู้แล้วผมจะให้ไอ้พวกที่มันทำบั๊กเนี่ยให้มันเป็นที่กำบังให้ผมนะเอ้ยมันรู้จักผมเอ้ย เฮ้ยพวกมึงเป็นแบ็คให้กูหน่อยดิ เจ็บหนึ่ง เอาเฮ้ยเฮ้ยคุ้มกันกูหน่อยดิเอา ไปกาตีนไปกาตีน คุ้มกันกูด้วยคุ้มกันกูด้วยเพื่อน โอ้ยเนี่ย damage สามร้อย ตายหนึ่งเฮ้ยเพื่อนคุ้มกันดีๆหน่อยเถอะเพื่อนเพื่อนมันจะยิงกูแล้วเถอะ ตายอู้ดันนัดเดียว กระสุนเจาะเกาะเฮียมีใส่ใส่ item แล้วโคตรโกง เข้าหัว ไม่โหนัดเดียวว่ะนัดเดียวทุกตัวว่ะ ตายเนี่ยนัดเดียวอีกแล้ว เอามึงจะบังทำมะเขืออะไรเอาไก่เอา พึ่งไม่ได้เดี๋ยวกูจะแจ้งแบนพวกมึงทุกตัวเลยผู้ที่ทำบั๊กเนี่ยมันเป็นคนยังไงวะคือตั้งแต่พี่ cast เกมมาพี่ไม่เคยทำบั๊กสักครั้งเลยนะครับ เฮสอด ไปดูประวัติพี่ได้นะครับพี่ประวัติพี่ใสสะอาดนะครับเอาวะสามสิบสองคิวว่ะโอ้โหเฮ้ยเพื่อนเพื่อนคุ้มกันหน่อยเฮ้ยกูมีการ์ดส่วนตัวเพื่อนอุ้ยจะต่อยกูทำไมแล้วเอา เฮ้ยเราเป็นเพื่อนเราเป็นเพื่อนพี่น้องกันไม่ใช่เหรอเราทำอะไรก็ทำไมเอ้ย เออสวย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 แต่ดูดิมันยิงคนอื่นได้แต่แต่เรายิงมันไม่ได้มันยิงคนอื่นได้ น่าเกลียดเกิน โอ้โหเป็นไง quickscope หัวเป็นไงน้องน้องๆไม่ต้องตกใจนะครับพอดีมันเป็นความสามารถส่วนบุคคล น้องๆทั้งชาติทั้งปีน้องๆก็มีปัญญาทำได้เหมือนพี่หรอก โหระยะไกลระยะไกลนี่กูยิงแทบไม่ได้เดี๋ยวเมาส์เร็วไปไหนเนี่ย โหเนี่ยนัดเดียวสามร้อยดูดิ พอใส่หัวกระสุนแล้วโอกาสโอกาสเปอร์เซ็นต์โอ้โหหัวแตกโอกาสที่ damage จะ bug นี่เพิ่มขึ้นมากเลยนะครับเอ้ยเพื่อนคุ้มกันกูหน่อยเพื่อน บาเลตว่ะบาเลตบาเลตบาเลต วี เอส เอ ดับเบิลยู นี่ไง วี เอส เอ ดับเบิลยู ก็มาล่วงไปดิครับบาเลตก็บาเลตดิครับบาเลตไก่ครับบอกตรง โอ้โหพ่อมึงเฮ้ยเราเราพวกกันเราพวกกันเออค่อยๆคุยกันเพื่อนเออคุณลืมพูดถึงชุดเลยชิบหายอันนี้ก็เป็นชุดใหม่นะครับทุกคนเป็นแวมสพายแน่นอนว่าแวมสพายมีวันตายแต่กูตายไปร้อยรอบแล้วนะวันนี้เฮ้ยเพื่อนคุ้มกันโคสตังหน่อยและเซเลบกำลังกำลังแอสเกมอยู่เซเลบตายหนึ่งสไนแม่งไม่ล็อกเป้าด้วยเฮ้ยเพื่อนข้างหน้าข้างหน้าสิบสามนาฬิกาฟาเรนไฮต์ยิงเป้าแตกสวย โอ้โหเป็นไงกูมีกูมี back อะกูมี back เอาเดี๋ยวเอาเอาเอา ยิงทำไมอ่ะ เฮ้ยนายอัดคลิปอยู่นะนายยิงนายโดนแบนนะเอาสิ นายไม่รู้จริงว่าเราเป็นลูกเกมอ่ะ ตรงนี้มีปะเหมือนมีเลยนั่นไง โอ้โดนลัดป่ะโดนลัดป่ะ โอ้โห ยิงระยะไกลหมาไม่แดกเลย เมาส์อย่างหล่อน ตายสี่สิบคิวก็ธรรมดาทุกคนไม่ต้องตกใจก็ธรรมดาอยู่แล้ว โอ้ยขอหัวหน่อยไม่ได้เลยครับพี่เฮ้ยเพื่อนเพื่อนจะจากการมานี่มันมันเซิร์งกูมันจะเซิร์งกู นัดเดียว quickscope เข้าหัวไฮไลท์ อายุโอเคยังต้องกลับแทบเท้ากู เพื่อนแม่งเซิร์งให้กูเฮ้ยเพื่อนไม่ต้องไม่ต้องกูจะเอาไฮไลท์เพื่อนไม่ต้องไม่ต้องเสือกไม่ต้องเสือกเป็นเป็น back เป็น back พอเดินคมเดินคม เอาเอาไอ้กูไม่ฟังเลยว่าไม่เล่นแล้วทีมไม่ฟังกูเลยกูออกแล้ว โอ้ดูเดินตามกูเป็นไอ้นี่เลยตามกูเป็นลูกไอ้นี่เลยเหมือนเด็กข้างไข่นี่เดินตาม ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวนะครับก็ เอ่อยังไงเออกูงงกับ status ปืนนี้มากเลยมันบอกว่า โอ้สวยนะ ความสวยใช้ได้แต่ status มันบอกว่าอัตราการยิงบวกสองเออไม่ได้ลองเลยว่ะถ้าให้ผมเดานะน่าจะเป็นการยิงโดยที่ไม่สับปืนนะครับน่าจะชักเร็วขึ้นเหมาะสำหรับคนที่สับปืนไม่เป็นนะครับแล้วก็มีเพิ่ม magazine อันนี้ก็โอเคเห็นด้วยนะครับลดความเร็ว reload ก็ ก็ไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่แต่ก็ มันสวยอย่างเดียวนะปืนเนี้ยแต่ถ้าสำหรับสายที่สับปืนเป็นผมว่าผมว่าไม่ไม่จำเป็นนะครับแต่อันนี้มันจะเหมาะกับคนที่เล่นไม่ค่อยเก่งสับปืนไม่ค่อยเป็นนะครับก็จะเหมาะนะครับสำหรับอัตราการแล่นเร็วของ snipe อันนี้ไม่รู้นะเพราะว่าพี่ไม่ได้ test ไม่เพราะปกติยิงสับไงมันก็จะเร็วกว่าอยู่แล้วถูกปะเพราะยังไม่ได้ลองยิงแบบชักเลยนะครับโอเคก็จบแล้วสำหรับคลิปนี้นะครับแล้วก็ชุดนี้นะครับข้อเสียคือซ่อนกระเป๋าไม่ได้นะครับเหมือน จี เอ็ม ยังไม่ได้ใส่มาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับหรือว่ามันไม่มีอยู่แล้วก็จบคลิปนี้ไปแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์ด้วยนะครับแมตช์นี้ก็ สี่สิบ kill ครับบาเลตถ้าเรารู้ว่าบาเลตเล่นในแมตช์ไหนได้บ้างแมตช์ rank นี่ผมไม่เจอเลยนะครับหรือว่ามันจะเป็นแมตช์ธรรมดาอันนี้ก็คอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะครับพี่จะได้ไปเล่นแบบปกติให้ดูนะครับแล้วเจอกัน สวัสดีขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย